NichaNeya Family ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ห้าง นิชาเอาผ้าปิดจมูกออกก่อนลูก
แฟชั่นไอแลนด์
อ่า แฟชั่นไอแลนด์นะคะ เราก็มาถึงร้านขนมญี่ปุ่นนี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเดินดูก่อนมีอะไรบ้าง อุ้ยมีปากด้วย
มีขนมมันฝรั่งมันเปลี่ยนสีได้ด้วยค่ะ
ไหนไหน
เปลี่ยนสี
อ๋อค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆเดินดูนะคะ ว่าจะเอาขนมอะไรให้คนละสองชิ้นนะคะ แค่นั้นพออะไรก็ได้ นี่เลยนะคะ ทุกคนแวะมาได้นะคะ อยู่ที่ชั้น บี นะคะห้างแฟชั่นไอแลนด์
หนูอยากได้อันนี้
ชื่อชั้นนาโตริ
เอาอันนี้ค่ะ
เอาอะไรคะ
เนี่ย
คืออะไรเอ่ย
อันนี้มันจะเป็นแว่นแล้วมันสามารถมีที่ดูดค่ะแล้วก็จะดูดขึ้น
อ๋อ ค่ะ
มันต้องประกอบก่อน
จ้ะโอ้ ของเยอะแยะเลยค่ะ เป็นของญี่ปุ่นหมดเลยนะคะนี่นะคะนำเข้า
ได้แล้ว
ใส่ตะกร้าไปแล้ว
ตอนนี้เขาไม่มีเลข
ค่ะไหนน้องนิชาบอกจะเอาปากไม่ใช่เหรอคะ เอาไหม ไหนขอดูขอดูนิชา โอเคเอาปากไปด้วยค่ะ เอาอะไรอีกคะ ว้าว มันคืออะไรคะ
ของฝรั่งเศสค่ะ
อ๋อหมากฝรั่งเปลี่ยนสี มันจะเปลี่ยนยังไงอะคะ
มันจะกินเข้าไปใช่ไหมแม่จ๋าแล้วลิ้นเราก็จะเปลี่ยน
อ่ะไหนลองกินดิเด็ด
ค่ะ
อ๋อหมากฝรั่งเปลี่ยนสี มันจะเป็นอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะ
อ๋อใครอ่านออกช่วยอ่านหน่อยนะคะ นี่นี่นี่
เขาบอกว่า
ค่ะ
หนูอ่านภาษาจีนออกเขาบอกว่า
ภาษาญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
เขาบอกว่าอะไรคะ
เขาบอกว่าให้เอาเชือกอันนี้มามามาติดกันแล้วก็ปล่อย
ค่ะอ๋อเข้าใจแล้ว ค่ะ
นี่เขาทำอย่างนี้
อย่างนี้นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ โอ้ย ขนมญี่ปุ่นนะคะ ดูท่าทางจะไหนนิชาลองดูสิลูก นี่มันนี่เห็นไหมมันก็จะไปตามลูกตาอย่างนี้นะคะทุกคน นี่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 โอ้ยน่ารักน่ารัก มันจะมีสีไปตามเส้นอย่างนี้นะคะ นี่เลยนะคะ อ๋อเขาจะแบบให้ฟังเพลงชิลๆเนี่ยน้องน้อยชาดูน้องชาดูอ๋อ เป็นไงคะ อร่อยไหม ก็จะออกเปรี้ยวๆใช่ไหมคะ เพราะว่าสีส้มๆอ่ะ โอเค อันนี้ก็รีวิวพอประมาณนะคะ อ่ะไป อะไรของพี่เนย่า มันคืออะไร อุ้ย อันนี้เป็นปากนะคะ ทำไง เอาลูกอม ใส่ไง ดูดยังไง อย่างนี้ ปากก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ชา <laughs> น้องนิชาไม่ยอมให้พี่เนย่าลองนะคะ เพราะว่ากลัวน้ำลาย มันเป็นท่อดูดนะคะทุกคน อ่ะนิชาเนี่ยลองใส่ฟันให้แม่ดูก่อนปากอ่ะ เป็นยังไง อ๋อ มันจะเป็นลูกอมอย่างเงี้ย แล้วก็ดูด ไม่ต้องถือ อะไรอีกนั่นน่ะ โอ้ยแบนตั้งแต่แล้ว
มันจะ
เนี่ยมันแกะยากเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มันต้องใช้กรรไกรหรือเปล่าอะวิธีแกะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะทุกคนเนี่ยมันแกะยากยากนะ เคยซื้อไปแล้ว แต่ว่ามันเป็นของเซเว่นนะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ย หุ่นยนต์อะไรทุกอย่างมาจากญี่ปุ่นนะคะ แกะยากมาก อ่ะน้องนิชา น้องนิชาก็สนใจตัวนี้มากเลยนะคะ โอ้ย คุณหมอ คุณหมอขี้เกียจต้องบอกคุณหมอขี้เกียจ เห็นไหม ใส่แว่นไปด้วย ดูดน้ำไปด้วยเนี่ยเนี่ยอ๋อ นี่ค่ะ อ่ะมา ก็รีวิวพอประมาณนะคะ มาเด็กๆฝากคลิปหน่อยค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ณิชาเนญ่า Family
โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบุย